ที่ 4 ที่ผ่านมานะครับเชิญครับครับนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดก็ตามที่ ได้พูดหรือได้ความเห็นไว้ว่า ตรงกับที่ตัวเองได้ ให้
ปทนะครับนำเสนอความก้าวหน้าของโครงการแล้วก็มาตรการในการครับเรียนเชิญครับ
ภายในวันนี้นะฮะก็ขอให้แจ้งท่านได้เลยนะฮะว่าจะแก้ไขหรือว่า
3.2 มาตรฐานดูแลบำรุงรักษาระบบท่อ
เพื่อเป็นการผ่านก๊าซนะครับจากฝั่งตะวันออกนะครับมายังฝั่งตะวันตกทั้งเพื่อสร้างเสถียรภาพและความมั่นคงทางด้านพลังงานให้กับประเทศ จึงเป็นที่ไปที่มาของโครงการนี้ท่านแรกนะครับจะเป็นทางคุณกฤษดาวงศ์คุรุเสถียรนะครับผู้จัดการปฏิบัติการระบบท่อเขต8นะครับแล้วก็ทางจะมีผู้แทนอื่นนะครับอำเภอท่ามะกาก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นภาพถ่ายทางมีการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ในเรื่องของสถานีควบคุมความดันก๊าซที่4และก็ศูนย์ปฏิบัติการระบบท่อนะครับในการที่จะนำไปดูแลต่อไปนะครับผมเกินส่วนใหญ่นะครับขอเรียนให้ท่านทราบว่าก็จะเป็นในเรื่องของการที่มีการนำเข้าที่ประชุมระดับอำเภอท่ามะการายงานท่านทราบไปเรียบร้อยนะครับศูนย์ปฏิบัติการเขตในการบำรุงรักษาแล้วก็โอเปเรตต่อไปนะครับก็เป็นการประชุมระดับจังหวัดครั้งที่5นะครับซึ่งสถานะโครงการณปัจจุบันก็เรียกได้ว่าการท่อส่งก๊าซธรรมชาตินะครับจริงๆแล้วนะครับเราเนี่ยได้มีการก่อสร้างนะครับตามระเบียบตุลาคม 2528 ที่จะมีการที่จะขยายนะครับปรับโครงสร้างนะครับพื้นฐาน
ดูแลนะฮะ ชีวิตนะฮะ5 นาทีนี้ เชิญครับมี
ยังไงที่พอมีไหมครับว่าเราได้ดำเนินการแก้ไข ไปหมดแล้วทั้งหมด 61 ประเด็น
ทางอำเภอที่ประชุมระดับอำเภอแจ้งว่าอยากที่จะให้มีการ
เดี๋ยวนู่นนะฮะเย็นกันเลย เอาเฉพาะที่ประเด็นสำคัญสำคัญ
ของการเส้นที่5นะครับที่จะรับก๊าซขึ้นมาจากฝั่งอ่าวไทยนะครับผมจุดเริ่ม
ท่อก๊าซจุดนี้นะคะแรกๆที่ดำเนินการก่อสร้างนะคะก็จะมีปัญหาเรียนท่านประธานค่ะ วนิดาจงเจริญวัฒนานะคะปลัดอำเภอ
เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมท่อทั้งหมดทั้ง119 กิโลเมตรนะฮะก็ได้มีการ